ท่วมโลก บทที่ เจ็ด แล้วพระยาเวห์ตรัสแก่โนอาห์ว่า เจ้าและครอบครัวเรือนทั้งหมดของเจ้าจงเข้าไปในเรือ เพราะในชั่วอายุคนรุ่นนี้ เราเห็นเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าเรา จงเอาสัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินทุกชนิดไปกับเจ้าด้วย อย่างละเจ็ดคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย และสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทินอย่างละคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย นกในอากาศอย่างละเจ็ดคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย เพื่อรักษาพันธุ์สัตว์ให้มีชีวิตทั่วทั้งพื้นแผ่นดิน เพราะว่าอีกเจ็ดวันเราจะทำให้ฝนตกบนแผ่นดิน สี่สิบวัน สี่สิบคืน เราจะทำลายล้างมนุษย์และสัตว์ทั้งหมดที่เราสร้างจากพื้นแผ่นดิน โนอาห์ก็ทำตามพระยาเวห์ทรงบัญชาอย่างทุกประการ เมื่อน้ำท่วมแผ่นดินนั้น โนอาห์มีอายุได้หกร้อยปี โนอาห์กับบุตรทั้งสามภรรยาและบุตรสะใภ้เข้าไปในเรือนั้น เพื่อให้พ้นน้ำท่วม สัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินและสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทิน กับนกและสัตว์ทุกชนิดที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน ก็มาหาโนอาห์แล้วเข้าไปในเรือเป็นคู่ๆ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโนอาห์ไว้ เมื่อล่วงไปเจ็ดวันน้ำก็ท่วมแผ่นดิน เมื่อโนอาห์มีอายุได้หกร้อยปีในเดือนที่สองวันที่สิบเจ็ดของเดือนนั้น ในวันนั้นเองน้ำพุใต้บาดาลก็ลึกมากทั้งหมดก็พุ่งขึ้นมา และช่องฟ้าก็เปิด ฝนตกบนแผ่นดินสี่สิบวันสี่สิบคืน วันเดียวกันนั้นโนอาห์กับเชมฮามและยาเฟตบรรดาบุตรของท่าน และภรรยาของโนอาห์กับบุตรสะใภ้สามคนเข้าไปในเรือ คนเหล่านั้นกับสัตว์ทั้งปวงตามชนิดของมัน สัตว์ใช้งานทั้งปวงตามชนิดของมัน และสัตว์เลื้อยคลานทั้งปวงบนแผ่นดินตามชนิดของมัน และนกทั้งปวงตามชนิดของมัน คือนกทุกอย่าง สัตว์ทั้งหลายที่มีลมหายใจก็เข้าไปในเรือกับโนอาห์เป็นคู่คู่ บรรดาสัตว์ที่เข้าไปนั้นมีทั้งตัวผู้และตัวเมียทุกชนิด ต่างเข้าไปตามที่พระเจ้าทรงบัญชาแล้วพระยาเวห์ก็ปิดให้ท่านอยู่ข้างใน น้ำท่วมแผ่นดินตลอด สี่สิบ วัน น้ำทวีขึ้นหนุนเรือให้สูงเหนือแผ่นดิน น้ำทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน ส่วนเรือก็ลอยขึ้นไปบนผิวน้ำ น้ำทวีแรงมากขึ้นบนแผ่นดิน ท่วมภูเขาสูงทั้งหลายที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งมิดหมด น้ำท่วมสูงขึ้นไปเจ็ดเมตรครึ่งและภูเขาทั้งหลายก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำ สิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินคือนก สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่ากับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดินและมนุษย์ทั้งปวงก็ตายสิ้น สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดที่มีลมหายใจเข้าออกทางจมูก คือทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนบกก็ตายสิ้น พระองค์ทรงทำลายล้างสิ่งทั้งปวงที่มีชีวิตอยู่บนพื้นดินทั้งตั้งแต่มนุษย์ไปจนถึงสัตว์ใช้งานและสัตว์เลื้อยคลาน และนกในอากาศ พวกเหล่านี้ถูกทำลายล้างเสียจากโลก เหลืออยู่แต่โนอาห์และบรรดาผู้ที่อยู่กับท่านในเรือ น้ำท่วมแผ่นดินอยู่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัน เมื่อน้ำลด บทที่ แปด พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและสัตว์ใช้งานทั้งปวงที่อยู่ในโนอาห์ในเรือ จึงทรงทำให้ลมพัดผ่านมาเหนือแผ่นดินน้ำก็ลดลง น้ำพุของน้ำบาดาลและช่องฟ้าทั้งหลายก็ปิด ฝนจากฟ้าก็หยุด น้ำก็ลดลงจากแผ่นดินเรื่อยๆ เมื่อล่วงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วันแล้ว น้ำก็ลดระดับลง ณ วันที่ สิบเจ็ด ของเดือนที่เจ็ด เรือก็ค้างอยู่บนเทือกเขาอารันดัต น้ำนั้นลดระดับลงเรื่อยๆ จนถึงเดือนที่สิบ ในวันที่หนึ่งเดือนที่สิบก็เห็นบรรดายอดภูเขา เมื่อครบ สี่สิบ วันแล้ว โนอาห์ก็เปิดหน้าต่างที่ทำไว้ในเรือ ปล่อยกาไปตัวหนึ่ง กาก็บินไปและบินกลับมา จนน้ำลดแห้งจากแผ่นดิน โนอาห์ก็ปล่อยนกพิราบตัวหนึ่ง เพื่อดูว่าน้ำลดลงไปจากแผ่นดินแล้วหรือยัง แต่นกพิราบนั้นไม่พบที่ที่จะเกาะได้ จึงบินกลับมาหาโนอาห์ที่เรือ เพราะน้ำยังท่วมแผ่นดินอยู่ โนอาห์จึงยื่นมือออกไปจับนกพิราบนั้นมาหาท่านนำเข้าไปในเรือ โนอาห์เฝ้าคอยอยู่อีกเจ็ดวัน จึงปล่อยนกพิราบไปจากเรืออีก เมื่อเวลาเย็นนกพิราบก็กลับมาหาโนอาห์ และคาบใบมะกอกเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากแผ่นดินแล้ว โนอาห์เฝ้าคอยอยู่อีกเจ็ดวันหลังจากนั้นจึงปล่อยนกพิราบไปนกนกนั้นก็ไม่กลับมาหาโนอาห์อีกเลย เมื่อถึงวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่ง ปีที่หกร้อยเอ็ด น้ำก็แห้งจากแผ่นดิน โนอาห์เปิดหลังคาของเรือและมองเห็นว่า พื้นดินแห้งเมื่อถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่สองแผ่นดินก็แห้งแล้ว พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่า เจ้าจงออกไปจากเรือทั้งภรรยาของเจ้า บุตรชายของเจ้าและบุตรสะใภ้ของเจ้าด้วย จงพาสัตว์ทุกชนิดที่อยู่กับเจ้าที่มีเลือดเนื้อ คือนกสัตว์ใช้งานและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดที่คลานบนดินให้ออกไป เพื่อจะได้แพร่พันธุ์ทวีขึ้นมากมายบนแผ่นดิน โนอาห์ก็ออกไปพร้อมกับบุตรภรรยาและสะใภ้ สัตว์ทุกชนิดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดกับนกและสัตว์ที่เคลื่อนไหวไปบนแผ่นดินทั้งหมดก็ออกไปจากเรือตามพันธุ์ของมัน พระสัญญาของพระเจ้าต่อโนอาห์ โนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์และเลือกเอาสัตว์ใช้งานที่สะอาดและนกที่สะอาดมาเผาบูชาถวายที่แท่นนั้น พระยาเวห์ทรงได้กลิ่นก็พอพระทัยแล้วทรงดำริให้พระ พระทัยว่า ในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไป แม้ว่ามนุษย์ไม่ดี เพราะเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เด็ก เราจะไม่ทำลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงอีก ดังที่เราได้ทำแล้วนั้น ตราบที่โลกยังมีอยู่ และมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว มีเย็นก็ร้อน มีฤดูร้อนกับฤดูหนาว มีวันและคืนตลอดไป พันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำกับโนอาห์บทที่เก้า พระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์และบุตรทั้งหลายของเขา ตรัสแก่พวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน สัตว์ทั้งปวงบนแผ่นดิน นกทั้งปวงบนท้องฟ้า สัตว์ที่เลื้อยคลานทั้งสิ้นบนแผ่นดิน และปลาทั้งสิ้นในทะเล จะกลัวและหวาดหวั่นต่อพวกเจ้า เรามอบสัตว์ทั้งปวงไว้ในมือของพวกเจ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิตเคลื่อนไหวไปมาจะเป็นอาหารของเจ้า เราจะยกของทุกอย่างให้แก่เจ้า ดังที่เรายกพืชเขียวสดให้แก่เจ้าแล้ว แต่ห้ามกินเนื้อสัตว์พร้อมกับชีวิตของมัน คือเลือดของมัน และที่แน่ๆคือโลหิตที่เป็นชีวิตของพวกเจ้านั้น เราจะทวง เราจะทวงจากมือของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง จากมือของมนุษย์ เราจะทวงชีวิตมนุษย์จากมือของพี่น้องของเขา ใครทำให้มนุษย์โลหิตไหล มนุษย์จะทำให้โลหิตผู้นั้น ไหลเหมือนกัน เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ พวกเจ้าจงมีลูกทวีมากขึ้น จงอยู่เต็มแผ่นดินโลกและทวีมากขึ้นในนั้น พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์และบุตรทั้งหลายว่า นี่แน่เราเองเป็นผู้ตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้า และกับพงศ์พันธุ์ที่มาภายหลังเจ้า และกับบรรดาสัตว์มีชีวิตที่อยู่กับพวกเจ้าด้วย ทั้งนกและสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งหมดที่อยู่กับพวกเจ้า จากสัตว์ทั้งปวงที่ออกจากเรือคือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลก แต่จะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้าว่าจะไม่ทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงโดยให้น้ำท่วมอีก และจะไม่ให้มีน้ำมาท่วมทำลายโลกอีกต่อไป พระเจ้าตรัสว่า นี่แหละเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาซึ่งเราให้ไว้ระหว่างเรากับพวกเจ้าและสัตว์มีชีวิตทั้งปวงที่อยู่กับพวกเจ้าสืบไปทุกชั่วอายุ เมื่อเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆ และรุ้งนั้นจะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาระหว่างเรากับโลก เมื่อเราให้มีเมฆเหนือแผ่นดิน และมีรุ้งปรากฏขึ้นที่เมฆนั้น เราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเราที่ทำไว้ระหว่างเรากับพวกเจ้าและสิ่งมีชีวิต และสัตว์ทั้งปวง แล้วน้ำจะไม่ท่วมทำลายสัตว์ทั้งปวงอีกเลย เมื่อมีรุ้งมีเมฆ เมื่อมีรุ้งที่เมฆ เราจะดูรุ้งนั้น เพื่อระลึกถึงพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างพระเจ้า กับสิ่งมีชีวิตและสัตว์ทั้งปวงซึ่งอยู่บนแผ่นดิน พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่า นี่แหละ เป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เราได้ตั้งไว้ระหว่างเรากับสัตว์ทั้งปวงซึ่งอยู่บนแผ่นดิน โนอาห์กับบุตร บุตรของโนอาห์ซึ่งออกมาจากเรือชื่อ เชม ฮาม และยาเฟต ฮามเป็นบิดาของคานาอัน สามคนนี้มีบุตรชายเป็นบุตรชายของโนอาห์ มนุษย์จึงกระจายออกไปทั่วโลกจากคนเหล่านี้ โนอาห์เริ่มเป็นคนทำสวนและปลูกองุ่น แล้วท่านดื่มเหล้าองุ่นและเมา แล้วก็นอนเปลือยกายอยู่กลางเต็นท์ของท่าน ฮามผู้เป็นบิดาของคานาอันเห็นบิดาของเขาเปลือยกายอยู่ จึงบอกพี่ชายทั้งสองที่อยู่ภายนอก เชมและยาเฟตก็เอาผ้าพาดบ่าทั้งสองคนแล้วก็เดินถอยหลังเข้าไปปกปิดกายของบิดาที่เปลือยอยู่ โดยไม่ได้หันหน้าดูบิดาที่เปลือยกายอยู่นั้น เมื่อโนอาห์ส่างเมาแล้ว และรู้ว่าบุตรทั้งสองทำกับท่านอย่างไร จึงพูดว่า คานาอันจงถูกแช่งให้เป็นทาสต่ำสุดของพี่น้อง ท่านกล่าวด้วยว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเชม และให้คานาอันเป็นทาสของเขาเถิด ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนยาเฟตให้ทวีขึ้น ยิ่งขึ้น ให้เขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชม และให้คานาอันเป็นทาสของเขาเถิด หลังน้ำท่วมโนอาห์มีชีวิตต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ ปี รวมอายุของโนอาห์ได้ เก้าร้อยห้าสิบ ปี จึงเสียชีวิต ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์ บทที่สิบ ต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์ บุตรทั้งหลายของโนอาห์คือเชม ฮาม และยาเฟต ซึ่งมีบุตรสืบเชื้อมาหลังน้ำท่วม บุตรของยาเฟตชื่อโกเมอร์ โกเมอร์ มาโกก มาได ยาวาน ทูบัล เมเชก และทิลาด บุตรของโกเมอร์ชื่ออัชเคนัส รีฟาต และโทการมา บุตรของยาวานชื่อเอลิสา ทานซิส คิททิม และโดดานิม จากพงศ์พันธุ์เหล่านี้ประชาชาติตามฝั่งทะเลกระจายไปในแผ่นดินของพวกเขา แต่ละคนตามภาษาตามตระกูลตามธรรมของตามธรรมตามชาติของพวกเขา บุตรของฮามชื่อคูช อียิปต์ พูด และคานาอัน บุตรของคูชชื่อเสบา ฮาวิลา สับทา ลาอามา และสับเทคา ส่วนบุตรของเราเอามาชื่อเชบาและเดดาน คูชมีบุตรชื่อนิมโรด นิมโรดเริ่มเป็นนักรบบนแผ่นดิน นิมโรดเป็นพรานเก่งกล้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่า เหมือนกับนิมโรดพรานเก่งกล้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ อาณาจักรแรกๆของนิมโรดเริ่มจากบาเบล เอเรก อัคคัด และคาเนคาเนในแผ่นดินชินา นิมโรดไปจากแผ่นดินนั้นยังอัสซีเรียและสร้างนีนาเว เลโหโบธอี และคาลา และเลเสน ซึ่งอยู่ระหว่างนีนาเวกับคาลา เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ อียิปต์มีบุตรชื่อลูดิม อานามิม เลหาบิม นับทูฮิม ปัตลุสิม คัตลูฮิม ผู้เป็นตระกูลของฟิลิสเตีย และคับโทลิม คานาอันมีบุตรชื่อ ไซดอน เป็นคนหัวปีและเฮต กับคนเยบุส คาอาโมไล คนเกอราชี คนฮีไว คนอาราคี คนลินี คนอาลวัต คนเสเมอร์ และคนฮามัต ภายหลังตระกูลของคนคานาอันก็กระจายออกไป เขตของคนคานาอันเริ่มจากไซดอน ไปทางเกเลเกลา จนถึงกาชา และไปทางโสโดม โกโมรา อัดมา และเสโบยิม จนถึงลาชา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของฮาม ตามตระกูล ตามภาษา ตามดินแดน และตามธรรมชาติของพวกเขา ฝ่ายเชมพี่ชายคนโตของยาเฟตก็มีบุตรเช่นกัน และเป็นบิดาของพงศ์พันธุ์เอเบอร์ทั้งหมด บุตรของเชมนั้นชื่ออาเลม อัชชูน อาราปักชาด ลูต และอารัม บุตรอารัมชื่ออูด ฮูด เกเทอร์ และมัด อาราปักชาดมีบุตรชื่อเชลา และเชลามีบุตรชื่อเอเบอร์ เอเบอร์มีบุตรสองคน คนหนึ่งชื่อเปเลก ด้วยว่าในช่วงอายุของเปเลกนั้น ดินแดนถูกแบ่งกันและน้องชายของเขาของเปเลก ชื่อยกทาน ยกทานมีบุตรชื่ออันโมดัด เซเลบ ฮาซามาเวต เยลา ฮาโดลัม อุชาน ดิกลา โอบาล อาบีมาเอล เชบา โอฟี ฮาวิลา และโยบับ คนเหล่านี้เป็นบุตรของโยกทานทั้งนั้น ดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่เริ่มมาจากเมซา ไปทางเสฟา ถึงเทือกเขาทางทิศตะวันออก คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของเชมตามตระกูลตามภาษา ตามดินแดนและตามชาติของเขา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ที่สืบมาจากบุตรของโนอาห์ตามลำดับพงศ์ตามชาติของพวกเขา และจากคนเหล่านี้ประชาชาติทั้งหลายในโลกก็กระจายออกไปภายหลังน้ำท่วม